ชีวิตการเป็นพ่อบ้านของเจ้าพ่อไม่ง่ายเลยครับ ล้างผักทีไรเศษผักหลงหลุดออกมาทุกที เลยไปจัดสินค้ามาตัวหนึ่งจะรีวิวดูซิว่าจะช่วยให้ชีวิตพ่อบ้านของเจ้าพ่อมันง่ายขึ้นจริงไหม ผมรีบเดินไปติดตั้งเลยครับ มันก็สะดวกดีนะ มีตัวดูดสุญญากาศด้วย ติดเข้าไปเลยครับ ง่ายสุดๆ
Yeah, boy.
ก่อนอื่นผมขอไปล้างผักก่อนเลยครับ ชีวิตพ่อบ้านง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผักไม่หลงหลุดออกมาอีกแล้ว เอาไปล้างผลไม้ก็ดีนะครับ กรองเศษอาหารก็ทำได้ครับ หรือจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห้งไปเลยล่ะครับ เจ้าพ่อคิดว่ามันถูกดีเลยซื้อมาสามอันเลยครับ สารพัดประโยชน์สุดๆครับ เอาเป็นว่ามันใช้ดีหรือเปล่าเพื่อนๆดูหน้าผมครับ หากใครเจอสินค้าอะไรและยังไม่แน่ใจอยากจะให้เจ้าพ่อรีวิวให้ดูก่อน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้า